สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE วันนี้ผมจะมาพูดถึงยุคสมัยณปัจจุบันที่เป็นยุคที่เรียกได้ว่าข้าวยากหมากแพงครับ บางคนคือทำงานทำการมาเนี่ยเงินไม่พอเก็บเงินไม่พอเหลือใช้นะครับ เนื่องด้วยจากว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันถูกปรับเปลี่ยนไป และก็ค่าครองชีพที่สูงมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ ชัด ๆ เลยนั่นก็คือราคาน้ำมันที่เราเติมกันในปัจจุบันครับ ในอดีตนี่คือถูกมากๆนะแต่ในปัจจุบันคือน้ำมันเนี่ยมีมูลค่าที่สูงมาก และมันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการใช้ในการเดินทางในทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นค่าครองชีพในการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดคำถามว่าแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้นลงทุนในอะไรดี เราควรที่จะเริ่มต้นลงทุนในหุ้น หรือพันธบัตรหรือทองคำหรืออะไรดี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนก็คิดว่าเฮ้ยทองคำเนี่ยก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเนี่ยสูงมากๆแล้ว ก็อาจจะไม่คุ้มค่าที่จะซื้อในเวลานี้หรือเปล่า หรือว่าต้องรอให้ทองราคาดีดกลับลงมาก่อนแล้วค่อยซื้ออีกหนึ่งครั้ง ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามวนเวียนเต็มไปหมดว่า ควรจะเริ่มต้นหยิบจับจากอะไรดีนะครับวันนี้ผมมีไอเดียดีๆ มาฝากในวิธีการเริ่มต้นลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และให้ผลตอบแทนที่มากที่สุดเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือการลงทุนในตัวเอง หลาย ๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ลงทุนในตัวเองมันคืออะไร ลงทุนในตัวเองแล้วมันดียังไง จริง ๆ แล้วการลงทุนในตัวเองเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดครับ ดังคำกล่าวของบุคคลที่ผมนับถือมาก ๆ ในโลกของการลงทุน นั่นก็คือวอเร็น บัฟเฟตต์ครับ วอเร็น บัฟเฟตต์บอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนพัฒนาตัวเอง เพราะเงินเฟ้อก็ทำอะไรไม่ได้ และผู้คนยอมจ่ายเพื่อแลกกับความสามารถของคุณ แน่นอนครับ ยิ่งคุณมีความสามารถมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะนำความสามารถนั้นนะไปแลกเงินได้มากขึ้นเท่านั้นตามความสามารถที่คุณมีอยู่ ผมจะยกตัวอย่างเช่นอย่างเพื่อนของผมนะครับที่จบวิศวกรเทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็น dev ครับ ในการออกแบบทำ back end front end การเขียนเว็บไซต์ หรือการขึ้น coding ต่างๆ เป็นโปรแกรมเมอร์นั่นเองณปัจจุบันเพื่อนผมนะครับมีเงินเดือนที่มากขึ้นมากกว่าหลักแสน และสามารถไปอยู่บริษัทไหนก็ได้บนโลกใบนี้ และมีงานรองรับแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือการคุ้มค่ามหาศาลในการลงทุนในความรู้ในความสามารถของตัวเองครับ และนำตัวของเราเองเนี่ยในการผลิตออกผลสร้างมูลค่าเป็นการเงินที่ยิ่งใหญ่ คืนกลับมาให้เราเป็น cashback คืนเงินกลับมาให้เรานี่คือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ เห็นได้อย่างชัดเจนจากคำพูดของคุณปู่วอเรน บัฟเฟตต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูสิครับว่าตัวเราเองนั้นน่ะมีอะไรอยู่บ้าง และมีคุณค่าอะไรซ่อนอยู่นั้นจงหาให้เจอครับ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถในการพูดในการนำเสนอที่เก่งมาก บางคนเป็นคนที่เขียน อะไรได้เก่งมากสรุปอะไรได้เข้าใจมากๆครับ คุณอาจจะลองเริ่มต้นเขียนหรืออ่านหรือพูดอะไรและทำออกมาเป็นช่องเป็นพอดแคสต์หรือเป็นสื่อเป็นเพจอะไรให้กับคนติดตาม เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม้ว่าคุณจะเขียนหรือพูดก็สามารถทำเงินให้กับคุณได้ทั้งนั้นครับ หรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ขายของเก่งปิดลูกค้าเก่งเป็นคนที่พูดแล้วมีเพื่อนๆน่าเชื่อถือมีคนมารออุดหนุนซื้อเสมอ ลองไปไลฟ์สดขายดูไหมทั้งบนแพลตฟอร์ม TikTok Facebook Live หรือ YouTube ต่างๆนานาทุกอย่างสามารถทำเงินให้กับเราได้หมดครับ เพราะโลกปัจจุบันมีโอกาสให้คุณทำเงินเนี่ยได้มากมายมหาศาลไม่เหมือนกับในอดีตแล้ว แต่เราจงมองหาโอกาสในวิกฤตให้เจอครับ เพราะว่ายิ่งโลกเรามันกว้างขึ้นเท่าไหร่เทคโนโลยีไปไกลขึ้นเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสในการทำเงินมากขึ้นเท่านั้น บางคนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เยอะมาก คุณก็อาจจะขายอุปกรณ์ ไอ ที ขาย gadget ใหม่ๆที่เข้ามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆหรือโลกสังคมออนไลน์ได้รับรู้กันก่อนกัน หรือบางคนเนี่ยมีความสามารถด้าน เอ ไอ บางคนเนี่ยเรียนรู้ศึกษาด้าน เอ ไอ มาคุณเก่งภาษาคุณสามารถใช้ เอ ไอ ในการทำงานเพื่อผลิตเงินให้กับคุณและย่นระยะเวลาในการทำงานเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นครับ นั่นเท่ากับว่าในระยะเวลา หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคุณอาจจะทำงานได้มากขึ้นและได้หลากหลายขึ้น โดยการที่มี เอ ไอ หรือเครื่องมือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเนี่ยนำเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ครับทำให้คุณเนี่ยสามารถที่ไปทำรายได้ในช่องทางอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ลองกลับไปและถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำได้ดีมีอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีนี้ผมจะไม่นับรวมสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือสิ่งที่คุณชอบทำนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณชอบทำนั้น บางครั้งคุณอาจจะทำมัน ได้ไม่ดีเท่าที่ควร อย่างผม ผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากๆครับ เป็นความชอบส่วนตัวเลย แต่ผมไม่ได้มีฝีไม้ลายมือในการวาดรูปมากพอที่จะกลายเป็นศิลปินมีเงินมหาศาลนะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูด แต่ผมกลับเป็นคนพูดได้ดีและพูดปุ๊บเนี่ยมีคนอยากที่จะฟังครับ และเวลาผมพูดเมื่อไหร่เนี่ยมันดูมีความน่าเชื่อถือนั่นเอง เพราะฉะนั้นความสามารถของผมนั่นก็คือการพูดนั่นเอง ผมจึงนำความสามารถที่ผมมีอยู่เนี่ยมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือการทำช่อง YouTube การพูดให้กำลังใจ การพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือการนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเงินมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังนั่นเองครับ และผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยมีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด หรือมีประสบการณ์ที่เคยผ่านมาโดยตลอดระยะเวลาที่เกิดมาเนี่ยหยิบจับมันนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันไป และผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนนั้นน่ะหาพบมันเจอได้ง่ายโดยการที่นั่งถามตัวเองครับว่าเรา ทำอะไรได้ดี เราทำอะไรได้แล้วมันมีประสิทธิภาพ เราสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะด้วยความง่ายดายมากกว่าคนอื่นที่เขาอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเรา สิ่งสิ่งนั้นน่ะคือเป็นสิ่งที่คุณเคยสะสมมาในอดีต คุณเคยพยายามทำมันมาโดยตลอด หรือคุณเคยเผชิญผ่านอะไรบางอย่างในเหตุการณ์ในชีวิตคุณและคุณได้ทำมันบ่อยๆ สิ่งนั้นนะครับมันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณในอนาคตและพบเจอมันครับ และลองค้นหาดู คนที่จะสามารถตอบคำตอบนั้นได้มีเพียงแค่ตัวคุณเองเท่านั้นครับ แต่ถ้าหากคุณยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้ ลองเดินไปถามเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่สนิทกับคุณที่รู้จักตัวคุณดีพอ หรือหัวหน้างานของคุณก็ได้ หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ และลองถามดูว่าจุดเด่นในตัวของคุณมีอะไรได้บ้าง จุดเด่นจุดไหนที่คุณสามารถทำมันได้ดี และทำมันได้มากพอครับ คุณลองไปเพิ่มทักษะฝึกฝีมือทำสิ่งสิ่งนั้นให้มันมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตมันจะเริ่มทำเงินให้กับคุณ และมันจะเริ่มคืน cashback คืน rebate ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พัฒนาตัวเองไปได้ในทิศทางที่มากขึ้น และทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นครับ คุณสามารถไปอยู่จุดไหนบนโลกใบนี้ก็ได้ และทุกๆคนก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับคุณ เพราะว่าคุณคือบุคคลที่มีคุณภาพนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหาอะไรไม่เจอ คุณยังไม่รู้ว่าจะไปลงทุนทางไหนดี ลองสำรวจตัวคุณเองก่อน แล้วพัฒนาจุดจุดนั้นให้ดีที่สุด พัฒนาเอาเวลาลงทุนไปพัฒนาเอาเวลาไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจากตัวคุณเอง และสิ่งที่ดีที่สุดในการลงทุนนั่นก็คือตัวคุณเองครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ